เมื่อ เราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว ให้มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆนะจ๊ะ คราวนี้เราก็มาสมมุติว่า ภายในร่างกายของเรา ปราศจากอวัยวะ ปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมุติว่าเป็นที่โล่งๆว่างๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงนะจ๊ะ คราวนี้ แล้วก็น้อมใจมาไว้ภายในเลย เพราะเราได้ทำการบ้านกันมา อย่างต่อเนื่องทุกวัน แล้วก็ทำทั้งวัน ทำการบ้านกันทุกวัน ทำทั้งวันต่อเนื่องกันมาเลย เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่า การรวมใจนั้นมันไม่ได้ยากเลย เพราะเราได้ประคองใจกันมาแล้วทั้งวันด้วยการบ้าน ของเราที่ได้ทำไปนะ พอเรานึกน้อมมันก็ ใจก็นิ่งลงไปเลย ไม่ฟุ้งด้วยซ้ำไป ภารกิจการงานอะไรต่างๆมันก็ไม่ฟุ้ง มันจะนิ่งๆยิ่งเราทำความรู้สึกว่า เรามีพระ อยู่ในตัว หรือมีดวงแก้วใสๆอยู่ในตัว คือทำความรู้สึก ต่อเนื่องมาทุกวันทั้งวัน แม้ไม่เห็นก็รู้สึกว่ามี และก็มีอยู่ในกลางกายซะด้วย กลางท้องนั่นแหละ ซึ่ง ฐานที่เจ็ดอยู่ที่ตรงนั้น เห็นไหมจ๊ะพอเรานึกว่า พระอยู่ในตัวเราหรือดวงแก้วอยู่ในตัวเราใสๆง่ายแล้วเห็นไหมจ๊ะ หรือเรานึกว่า เราเป็นพระ พระเป็นเรา ใจเราก็จะเริ่มชุ่ม เริ่มเบิกบาน เริ่มยิ้มอยู่ในหน้าของเรา เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราเกลี้ยงเกลาสะอาด บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากบาปอกุศล มีแต่กุศลล้วนๆบุญล้วนๆไหลท่วมตัวท่วมใจของเราเป็นองค์พระ เนี่ยแม้เราจะยังไม่เห็นก็ตาม แต่ก็รู้สึกว่ามีและเป็น หรือเราทำการบ้านว่า เราอยู่ในองค์พระ องค์พระท่านครอบตัวเราอยู่ เราก็จะรู้สึกอบอุ่นใจเนี่ย ว่าพระท่านจะต้องปกป้องผองภัยเรา โดยเฉพาะจากบาปอกุศลกรรม ที่มันจะมาบังคับให้เราคิดให้เราพูดให้เราทำ ทางกายทางวาจาทางใจหมดสิ้นไป นี่ทำการบ้านแล้วเนี่ยมันก็จะง่าย พอหลวงพ่อบอกเอารวมใจไปอยู่ตรงกลางก็ง่ายแล้ว ง่ายขึ้นอีกเยอะเลย บางคนเนี่ยเริ่มเห็น ดวงและองค์พระใสๆด้วยซ้ำไป รัวๆลางๆแล้วก็เห็นอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่มีการเพ่งไม่มีจ้อง มองเฉยๆรู้สึกว่าสบาย มากขึ้น แล้วบางคนก็ชัดขึ้นมาเลย เป็นดวงใสบ้าง เป็นองค์พระบ้าง นี่ก็เป็นอานิสงส์ของการทำการบ้าน นะจ๊ะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะลูกนะ เราเริ่มต้น จาก จุดที่ เราถนัดก่อน ซึ่งอาจจะอยู่นอกตัวเรา ข้างหน้า ข้างในตามฐานต่างๆ ข้างนอกข้างหน้าข้างใน ตั้งแต่ฐานที่หนึ่งเรื่อยมาเลย ถึงกลางท้อง เราจะอยู่ตรงไหนก่อนก็ได้ นะลูกนะ ตรงไหนก่อนก็ได้ ที่เรามีความรู้สึกว่าสบายสบาย มันนิ่ง คือพอเรานิ่งๆแล้วรู้สึกสบาย แล้วพอถูกส่วนก็น้อมมาไว้ตรงกลางกาย อย่างนี้ก็ได้ บางคนฝึก ซ้อมหยุดซ้อมนิ่ง แค่พอบอกว่าให้นิ่งๆไม่ต้องคิดอะไร นิ่งตรงไหนก็ได้ พอบอกว่านิ่งเนี่ย ตัวมันโล่งไปเลย เหมือนบรรยากาศรอบตัวเราขยาย แล้วก็ความรู้สึกว่าร่างกายเราขยายตาม แล้วก็วืดหายไปเลย บางคนรู้สึกเหมือนอยู่ กลางอวกาศที่เคว้งคว้าง แล้วก็มีความสบาย มีความเบิกบาน แม้ไม่เห็นอะไรก็ตาม อยากจะอยู่ในท่านี้นานๆ รู้สึกว่าเวลามันผ่านไป รวดเร็วเหลือเกินอย่างนั้น นั่นก็เป็นเครื่องวัดว่าเราทำถูกวิธีแล้ว ถูกแล้วนะลุงนะ ทำอย่างนั้นต่อไป ด้วยใจที่เบิกบาน ด้วยใจที่แช่มชื่น ให้ใจใสๆ ถ้าเราเข้าถึงดวงธรรมหรือองค์พระได้นะลุงนะ ชีวิตจึงจะปลอดภัย ภายในอบาย ภายในวัฏสงสาร และเราจะมีความสุขในปัจจุบัน ทันทีที่เข้าถึง ไม่ต้องไปคอย พบหน้า หรือชีวิตใหม่หลังจากตายแล้ว สุขทันทีที่เข้าถึง มีความเบิกบาน มีความแจ่มชื่น รู้สึกเกลี้ยงเกลาเป็นอิสระ และก็เสียดายวันเวลาที่ผ่านมา รู้อย่างนี้ทำมาสนานแล้ว เพราะไม่เคยมีความรู้มาก่อนเลย หรือมีประสบการณ์มาก่อนเลยเนี่ย ว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ย มันเกิดจากหยุดกันนิ่งนี่เอง ไอ้สิ่งที่ผ่านมามันแค่ความสนุกความเพลิน เพราะเราไม่รู้นะ มันก็สนุก แต่เหนื่อย เพลีย มี side effect มีผลข้างเคียง ไม่ว่าจะไปเที่ยวทะเลน้ำตกภูเขา ไปต่างประเทศ จะดื่มเหล้าคนเดียว หรือดื่มเป็นทีม จะเล่นไพ่เล่นการพนันอะไรต่างๆนะ มันก็เพลิดเพลินกันไปชั่วคราว และยิ่ง เกี่ยวกับเรื่องการพนันด้วยแล้วเนี่ยยิ่งมีความหายนะครอบงำ หัวใจตื่นเต้นขึ้นลงสูบฉีดตลอดเวลา มีได้มีเสียมีลุ้นระทึกใจ ออกมาแล้วก็ เสียดายทรัพย์ แล้วก็คิดจะไป แก้ตัวใหม่ก็วนกันมาอยู่อย่างนี้แหละ วนไปวนมา เสียเงินเสียทองเสียเวลา ไม่ได้ความสุขเลย เมื่อมาเปรียบเทียบกับหยุดกับนิ่งแล้ว ต่างกัน ราวฟ้ากับดินนูน สุขที่หยุดที่นิ่งเนี่ยมันกว้างขวาง ตัวมันจะขยาย ใจจะขยาย จะสดชื่น มีชีวิตชีวา ทั้งระบบประสาทกล้ามเนื้อ ทั้งตื่นหลับฝันก็จะสดชื่น ผิวพรรณวรรณะก็จะผ่องใส ใครเข้าใกล้ก็เยือกเย็น เหมือนเข้ามาอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ รู้สึกอบอุ่นสบายใจ ถ้าเป็นผู้เฒ่า ก็จะเป็นผู้เฒ่าที่ ลูกหลานอยากอยู่ใกล้ อยากลูบเนื้อลูบตัว จับแขนจับขา รู้สึกอบอุ่นใจเนี่ย ที่อยู่ใกล้ผู้เฒ่าอย่างนี้ ผู้เฒ่าที่มีศีลมีธรรม มีความสว่างภายใน มีดวงใสองค์พระใส ใครก็อยากเข้าใกล้ ลูกหลานก็อยากเข้าใกล้ เข้าใกล้แล้วเย็น เย็นอย่างที่ผู้เฒ่าก็ยังไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่เฉยๆอย่างนั้นแหละ มันเกิดกระแสความเย็น แผ่ซ่านไปในบรรยากาศ คำพูดคำจาอะไรออกมามันก็เย็น เป็นคำพูดที่ใสใส ใสเป็นแก้วใสเป็นเพชร ฟังแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ มีกำลังใจที่จะสู้ชีวิตที่จะทำความดี ผู้เฒ่าก็มีที่พึ่งภายใน ไม่ต้องไปหวังพึ่งลูกพึ่งหลาน มีอาหารไปมื้อมื้อหนึ่ง มีที่อยู่ ที่เล็กๆ ที่นั่งที่นอนก็เพียงพอแล้วเนี่ย เพราะว่า สิ่งที่ตัวอยากได้นั้น มันมีอยู่เต็มบริบูรณ์ในดวงใสๆ ในองค์พระใสๆ หรืออยู่ที่ใจที่หยุดที่นิ่งนั่นนะ มันมีทุกสิ่งที่ต้องการ จนกระทั่งไม่ปรารถนาอยากจะได้สิ่งใดอีกเลย ผู้เฒ่าก็ จะอยู่อย่างไม่เงียบเหงา ไม่เศร้าสร้อย ไม่มีความรู้สึกว่าขาดแคลนหรือต้องการอะไร อยู่ในป่าในเขาก็มีความสุข อยู่คนเดียวก็มีความสุข ไม่มีใครมาคุย แล้วก็คุยกับพระในตัวก็ได้ กายภายในก็ได้ ไม่มีเหงาเลย ไม่มีเศร้าสร้อย ธรรมะนี่แหละ พระธรรมกายนี่แหละจะเป็นที่พึ่งอย่างสำคัญ ทุกเพศทุกวัย เพราะฉะนั้นต้องพยายามปฏิบัติให้ได้นะลูกนะ ต้องขยันหมั่นเพียร ทำให้มันถูกวิธี ทำทุกวันอย่าให้ขาดเลยแม้แต่วันเดียว สักวันหนึ่ง เราจะสมหวัง ดังใจ แล้วก็ให้ทบทวนที่หลวงพ่อได้แนะนำมาตั้งแต่ต้น เรื่อยมาเลยทุกวันทุกคืน ว่าวิธีที่ถูกต้องทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น จะนึกเป็นภาพ หรือจะวางใจเฉยๆ ภาพนั้นจะเป็นดวงแก้วองค์พระหรือสิ่งที่เราคุ้นเคยก่อนก็ได้ หรือจะนึกเอาตัวเรา ไปอยู่ในศูนย์กลางกายที่ขยายแล้วนะ จนกระทั่งสุดขอบฟ้า ศูนย์กลางกายขยายสุดขอบฟ้า แล้วนั่งแล้วรู้สึกสบายสบาย มันอยากจะยิ้มอยากจะแย้มอะไรอยู่ในตัว นั่นแหละถูกวิธีแล้ว นิ่งไปเรื่อยๆ นั่งไปเรื่อย นิ่งไปเรื่อย ใหม่ๆก็มีชั่วโมงนั่งไปก่อน ต่อต่อไปก็จะมีชั่วโมงนิ่ง มันก็จะนิ่งเข้า นิ่งเข้า นิ่งเข้า อย่างนี้นะลูกนะ คืนนี้ก็เช่นเคย ใครเหนื่อยใครเพลีย ใครง่วงก็หลับอยู่ในกลางกาย ใครเมื่อยก็ขยับเบาๆ ใครฟุ้งก็ลืมตา มาดูดวงใสๆ ดูองค์พระใสๆ ดูคุณยาย ดูพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา พอรู้สึกสบายใจแล้วก็ค่อยๆลีตาลง สบายๆ จะไปนั่งด้วยความฮึดฮัดโมโหโทโสอย่างนั้นไม่เอา แล้วก็ทำใจหลวมๆนะจ๊ะ ใจหลวมๆเบาๆ สบายๆ ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวคืนนี้นะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ